สำหรับการแชร์หน้าจอแบบไร้สายของ Infinix Smart แปด ไปยังอุปกรณ์จอภาพที่รองรับ ไม่ว่าจะเป็นทีวี โปรเจคเตอร์ ตามตัวอย่างนี้จะเป็นสมาร์ททีวี อันดับแรกให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi Router ตัวเดียวกัน ทั้งสมาร์ทโฟนและทีวีก่อนนะครับ ตามตัวอย่างจะต่อไว้แล้ว หลังจากนั้นให้เราไปเปิดการตั้งค่าจอแสดงผลแบบไร้สาย หรือ Screen Mirroring ที่ทีวี ซึ่งสมาร์ททีวีแต่ละรุ่นจะมีการตั้งค่าที่แตกต่างกันออกไปครับ อย่างเช่นทีวีของแบรนด์นี้จะเป็น Aconitic นะครับ เข้าไปการตั้งค่า แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงไปคำว่าจอแสดงผลแบบไร้สาย แล้วก็ไปเปิดตามตัวอย่างนี้จะเปิดไปแล้วนะครับ ต่อมาที่สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ให้เราเข้าไปการตั้งค่าเลย เดี๋ยวเข้าไปการตั้งค่าเลยนะครับ แล้วไปคำว่าการเชื่อมต่ออื่นๆ ที่จริงเนี่ยเขาจะมีทางลัดการตั้งค่าด้านบนนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเอาเข้าการตั้งค่าตามปกติก่อน การเชื่อมต่ออื่นๆ แล้วก็ไปคำว่า Cast ครับ แล้วก็ไปเปิดเลย สังเกตนะผมจะต่อ Wi-Fi ไว้แล้วทั้ง Smart ที วี แล้วก็สมาร์ทโฟนครับ แล้วก็แตะเชื่อมต่อเลยครับ สังเกตนะชื่อจะเป็นชื่อเดียวกัน ถ้าบางคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีการแชร์พวก Wi-Fi Display หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเจอหลายรุ่นนะครับ แต่อันนี้อยู่ในบ้านมันมีแค่ทีวีตัวเดียว เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลักๆก็สัญญาณ Wi-Fi ก็ต้องเสถียรด้วยนะครับ ถ้าไม่เสถียรเดี๋ยวภาพมันจะกระตุก ก็จะประมาณนี้นะครับ